โค้ชหระอิสระศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายไทยรุ่นไม่เกิน 23 ปีต้องมีสมาธิกับเกมตลอดเวลาแม้ว่าจะทำประตูขึ้นนำคู่แข่งในศึกชิงแชมป์อาเซียนโค้ชหระอิสระศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายไทยรุ่นไม่เกิน 23 ปีพรมลูกทีมเอาชนะกัมพูชาไปได้ 2-0 คว้าแชมป์กลุ่ม A พร้อมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จศึกชิงแชมป์อาเซียนเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมหลังเกมหัวหน้ากุนซือทีมช้างศึกหนุ่มกล่าวว่าพอเรามีการปรับการเล่นแต่ติดขัดเล็กน้อยผู้เล่นชุดแรกค่อนข้างหนืดพอสมควรทันทีที่เราได้ประตูเร็วในครึ่งหลังเป็นสิ่งที่ดีส่วนอื่นต้องปรับปรุงกันต่อไปและหวังว่าเราจะทำได้ดีขึ้นถ้ามองการเล่นร่วมกันบางช่วงเด็กทำได้ดีแต่ภาพรวมที่ยังมีบางคนอาจจะยังมีข้อจำกัดพอเราจัดตำแหน่งที่อยู่ร่วมกันมาเกมดีขึ้นหลังจัดตำแหน่งได้และอาจจะมีความประมาทในช่วงที่เรานำ 2-0 เราเสียบอลง่ายต้องกำชับว่าทุกวินาทีในสนามตราบใดที่ผู้ตัดสินยังไม่เป่านกหวีดเราต้องมีสมาธิอยู่ตลอดการเสียบอลง่ายๆในช่วงแรกต้องยอมรับว่ากัมพูชาเตรียมทีมมาดีด้วยมีทั้งรับต่ำเพรสสูงและสร้างเกมขึ้นมาต้องให้เครดิตเขาด้วยพอพักครึ่งเราพยายามแก้ไขในช่วงที่ฝนตกลงมายิ่งทำให้คนขาดความมั่นใจเก็บบอลไม่ได้และรวนไปด้วยและเกมไม่ต่อเนื่องพอเราส่งคนครองบอลได้ทำให้มีความมั่นคงและคุมบอลได้ลงไปแรงเชียร์จะเป็นพลังให้กับน้องๆเพราะน้องๆทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะทำเต็มที่เพื่อทีมชาติไทยโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทย U23 จะต้องลงสนามในรอบรองชนะเลิศพบกับอันดับ 2 ที่ดีที่สุดจากกลุ่ม B และ C ที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองในวันที่ 24 สิงหาคมเวลา 20 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทาง True Sport 2